สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น aoi patch ล่าสุดให้ดูนะ ก็ถ้าดูจากฮีโร่ตอนนี้ก็คือแบบว่าเรา late game ไม่ได้เลย late game นี่คือน่าจะแพ้นะ ทีมเรานี่คือแบบดาวแบบต้นเกมจัดๆเลย
Of Valor. Prepare to engage.
Only weaklings need help.
ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะลองออกเป็นสาย Soulreaver ดูนะว่าแบบ มันแรงขนาดไหนเอาจริง Soulreaver คือมันแรงกว่าขวานเยอะนะแต่ว่า แลกมากับว่าบางมาก ถ้าเราเข้าพลาดก็คือตาย
You'll see how sharp my dragon claws are in no time.
โอ้โดนเวทเลย
Bye-bye.
ได้นะ ตัวเราต้นเกมโหดกว่าเยอะ
Ground, you piece of
An enemy has been defeated.
สวย เราไปเอาเรียวมาต่อ เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
I'll tear you apart!
โดนเวทไม่เป็นไรนะเอาจริงแต่ถ้าเรามี buff ฟ้ามันสำคัญนะเพราะแบบ ulti มัน cooldown ได้นี่ ถอยกันใหญ่
An ally has been defeated.
เราโซรอมังกร
Only weaklings need help.
โอ้
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ตาย
Ultimate.
เขาแลกดากับเรา
Dragon has been defeated.
ไปอยู่ไปอยู่
Out on.
I'm coming to help.
โอ้ไม่ทัน ไม่ได้เราฟาร์มก่อนดีกว่า
This lucky bag is for Aries. Whatever.
An enemy has been defeated.
สวยอุ้ย ทีมโหดจัดเลย
Nice assist.
Double kill.
มังกรเล็กเราไม่ต้องไปสนมันมากนะถ้าสมมติเราไม่ได้เดินไปตรงนั้น ถ้าเดินไปตรงนั้นก็เอาก็ได้ถ้าแบบ ไม่ได้เดินไปก็มันได้ตังค์น้อยนะเอาจริงแท็กคีฟยังได้เยอะกว่าอีก
Only weaklings need help.
อะไรอะไร
Retreat.
ได้นะเนี่ย
An ally has been defeated.
ตาย บอกได้คำเดียวว่าตายนะน้องๆ
Dragon Flash!
เนี่ยมาตาย3แล้วจะตีป้อมจริงแล้ว <laughs> อ่าฮะแถมไป ไม่ค่อยคุมนะตีป้อม เอาสักครึ่งหนึ่ง
Only weaklings need help.
โอเค กลางเยอะ ขึ้นบนกันหมด ขึ้นบนเยอะนะ
Enemies missing.
When is this fight gonna end?
Retreat is not ready.
I'm bored to death. Get wrecked!
ตาย
Is that all? I was just warming up.
Nice assisting.
An ally has been defeated.
เป้าเกี่ยวไม่โดน
I'll tear you apart!
An enemy has been defeated.
สวย โอ้ไม่ถึง
Dragon Flash!
เสียดายเมื่อกี้แบบรีบเกี่ยวมาหน่อยนะไม่นั้นได้แล้ว
Only weaklings need
An enemy has been defeated.
ป้อมนี้น่าจะได้แล้ว
Is not ready.
ตีได้ป้อมตีได้ป้อม
Your team has destroyed a tower.
เราค่อยเอาคน ตาย
I'll tear you apart! Is that all? I was just warming up.
Ultimate is not ready.
Your tower has been destroyed.
Dragon Flash! This lucky bag is for any claws are resonating with power.
เราดาพอจะเคยขึ้นป้อมง่ายๆ
Now, whom to try it out on?
An ally has been defeated.
เดี๋ยว
Enemy has been defeated.
เฮ้ยล่าง
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Only weaklings need help. Dragon Flash!
ตาย
Legendary!
Bye!
เดี๋ยวริปโป้ต้องมาฟาร์มฟ้านะเฮ้ย โอ้ฟิกเกอร์ ตาย
An enemy has been defeated.
สวย
You'll see how sharp my dragon claws are in no time.
โอ้โห ไปฟาร์มเอาเลือดก่อนนะ
Dragon Flash!
จริงผมไม่น่าออกสเฟียร์เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ตอนนี้ตัวหนาอยู่ลืม
Your team has destroyed a tower.
ไม่ค่อยเล่น
An enemy has been defeated.
สวยโอ้ซาต้าเอาจัด
Only weaklings need help.
ต้องในกลางอาจจะเล่นง่ายเยอะเลย โอ เค
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
โดนสตันกดอันตีไม่ได้ แต่ได้ไบโอโอเค
Ultimate.
These claws are resonating with power. Now, whom to try it out on?
มังกรนะว่าทีมเรามันสายโปรแล้วน่าจะแรงอยู่
This fight gonna end. I'm bored to death.
โอเค
Power. Now,
Protect.
try it out.
Hang on, I'm on my way.
Tear you apart!
Late game ค่อยเปลี่ยนเป็นมูลาแล้วกัน จริงๆผมน่าจะออกมูลาแต่แรกนะ ไม่น่าเลย
Onslaught.
โอ้ยริปโป้ต้องเคลียร์ล่างนะเรา เอา เดี๋ยว
Ultimate is not ready.
มานี่มานี่นะรัก
Rally!
สอง buff เลย
Hang on, I'm on my way.
โอ้มันเห็นแล้วนะเร็ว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  เราต้องรีบจบนะตัวเรา late game สู้ไม่ได้นะ
Now, who to try it out on?
Bloodbath.
ไปอยู่เพื่อนๆโอ้ shit
I'm coming to help.
สวย โอ้โห ไม่ต้องมีเราใน fight เลยก็ได้มั้ง อะไร
Nice.
โอ้โห จบแล้วนะ <laughs> เร็วจัด น่าจะจบได้
Double kill. Your team has destroyed a tower.
จบจบจบ โอ้จบอย่างไวนะแต่คือถ้ามันเกินประมาณ12นาทีคือมันอีกเรื่องหนึ่งนะ คือถ้า12นาทีปุ๊บนี่คือเราน่าจะแพ้นะ เพราะว่าดูตัวเราอ้อยมันจริงๆอ้อยมัน late game มันสู้ลิปโป้ไม่ได้นะเพราะถ้าลิปโป้ออกขวาด้วยเมื่อกี้คือแบบน่าตีไม่เข้า แล้วฝั่งนู้น damage แรงกว่าเราเยอะนะ late game แบบเอลสู late game มันก็เล่นยากนะจะยิงมอตอสหรือลิปโป้ก็ตีไม่เข้า ไหนจะมีทิวเลนอีกฝั่งนู้นอ่ะ ก็เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบผมพยายามแบบรีบจบมากนะแบบว่า เมื่อกี้ที่เราจบเร็วได้เพราะว่าแบบเรามีทั้งสอง buff เลยแล้วแบบแรงจัด เมื่อกี้ผมแทบไม่ต้องเข้าไปใน fight เลยนะ fight สุดท้ายอะคือแบบแค่4คนยังชนะเลยอะคือเกมมันนำมากเมื่อกี้ โอเคอันนี้ก็เป็น เซต item นะสาย Soulreaver จริงๆตอนนี้ผมควรออกมูลานะแต่ว่า ไม่รู้ผมเผลอออก spear ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะก็ยังเล่นได้เพราะว่าเราตังนำเขาเยอะนะเนี่ย ใช่ตังเรานำเขาเยอะอยู่ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนไว้เจอกัน